แม่เป้งทรงเครื่อง วันนี้มีเมนูชั้นสูงนะครับ เมนูพิเศษนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนกรุงเทพจริงๆนะอาจจะยังไม่เคยกินหรือเคยกินแล้วนะครับ เมนูนี้คือแม่เป้งนะครับ แม่เป้งนี้เอ่อมันมาจากรังมดแดงนะครับ ผมรังมดแดงนะครับ ผมเป็นแม่ของมดแดงใช่ปะเขาเอื้นเขาเอื้นว่าเป็นแม่ของมดแดงมันวะใช่แม่ของมดแดงนะแม่เป้งนี้ก็คือมีประโยชน์มากๆนะครับ ผมสำหรับใครกินแล้วเนี่ยมันจะมีช่วยในการถ่ายท้องนะใช่ถ่ายท้องเพราะมันจะออกรสมันๆเปรี้ยวๆนะครับผมเหมือนเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในรังไข่มดแดง
เป็นแมลงไม่ใช่พืช
พร้อมนะครับคั่วให้สุกนะครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับ
โอ้เยอะไปดู
พอเราต้มแบบว่าได้ที่จนสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ผมเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ จัดจานกันเลยโอ้สวยงามนะครับ ผมเมนูแม่เป้งทรงเครื่องนะครับสวยงามมากนะครับ ผมเดี๋ยวเรามากินกันนะครับว่ารสชาติความฟินมันจะขนาดไหนนะครับ